ไฮโซ หนุ่ย ธัญณิชา CEO BIOENERGYS ส่งมอบรถกับแคมเปญซื้อหลอดแถมรถให้กับลูกค้า VVIP เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โตโยต้าเจ้าพระยานครสวรรค์ คุณหนุ่ย ธัญณิชา วัฒนปรีชาชาญ เจ้าแม่หลอดไฟ CEO BIOENERGYS เดินทางส่งมอบรถให้กับดีลเลอร์ที่ทำยอดถึงเป้าในไตรมาสแรกของปี และขอแสดงความยินดีกับคุณยุพินวาบสูงเนิน ร้านเจริญแสงการไฟฟ้าจังหวัดเชียงราย ที่สนับสนุนสินค้า Bioenergy มานานกว่า สิบ ปี ทางด้านคุณหนุ่ย ธัญณิชา CEO บริษัท Bioenergy Group หนึ่งหกแปด จำกัด เผยโปรเจกต์ต่อไปในการขยายสินค้ากลุ่มพัดลมโซลาร์เซลล์หลากหลายรูปแบบ Bioenergy เย็นแรงถึงใจค่าไฟ ศูนย์ บาท อยากให้คนไทยได้ใช้ของดีมีคุณภาพราคาจับต้องได้ โดยใช้กลยุทธ์การตลาด จัดแคมเปญซื้อหลอดแถมรถ และโปรโมชั่นโดนใจลูกค้า รวมถึงของสัมมนาคุณอื่นๆอีกมากมาย ส่งผลิตภัณฑ์พัดลมโซลาร์เซลล์ โซลาร์แฟน พร้อมกระจายความเย็นฉ่ำทั่วไทยค่าไฟ ศูนย์ บาทแล้ววันนี้
Bioenergy หน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับแคมเปญของไตรมาสนี้นะคะเราก็จะมี ยอดสำหรับคุณลูกค้าที่อุดหนุน Bioenergy นะคะซึ่งเป็น dealer ของเราค่ะซื้อหนึ่งไตรมาส ครบ จำนวนเงินที่เราตั้งเอาไว้นะคะก็จะรับรถไปเลยค่ะหนึ่งคัน
แน่นอนว่าในแคมเปญของ Bioenergy ในไตรมาสแรกอะค่ะแต่ว่ามี
ค่ะ
dealer หลาย ๆ ท่านที่ทำถึงเป้าแล้วก็เราก็มาแจกจริง ๆ
ค่ะอันนี้เราแจกจริงค่ะมีจริงแจกจริงค่ะนี่ค่ะ
อ่ะขออนุญาตถามผู้โชคดีหน่อยค่ะ dealer รายใหญ่ของจังหวัดเชียงรายวันนี้มาถึงที่เลยก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อยุพินค่ะของร้านเจริญแสงการไฟฟ้าเชียงราย
อืม
ค่ะเอาอย่างอย่างของเราก็คือเป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่แล้ว
มองกล้อง
ใช่ค่ะ อุปกรณ์ไฟฟ้าค่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ดีใจแค่ไหนคะมารับรถจริง
ทุกอย่าง
ๆ เลยว่าที่บริษัทนี้เขาแจกจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเราทำ เกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าตลอด เพราะว่าสินค้าของเขาค่อนข้างโอเค
อืม
ตรงกับสายงานของเราที่ทำ
ค่ะ
ตรงกับโปรเจกต์ที่เราที่สามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เห็น feedback ของคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ Bioenergy เป็นอย่างไรบ้างคะเขากลับมาซื้อซ้ำแค่ไหนยังไงคะ
ก็ส่วนใหญ่เลย ถ้าเป็นราชการจะมีคอมเมนต์ complain มาเลยว่าขอเป็นสินค้าตัวนี้ เพราะว่ามันมีการวางสเปคหนึ่งละ
อืม
เรารับประกันสองละ คุณภาพค่อนข้างโอเค การซ่อมการเปลี่ยนค่อนข้างน้อย
ค่ะ
อืม
จะตรงกับสายงานที่เราทำพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แน่นอนว่าเสียง feedback จากลูกค้าดีขนาดนี้
อืม
วันนี้เป็น dealer ที่ทำยอดถึงในไตรมาสแรก แล้วก็ทำไมถึงเลือกรถรุ่นนี้คะ
คือเรารถรุ่นนี้คือหนึ่งมันเป็นตรงกับที่งานเราทำทางร้านเราส่งให้ลูกค้าด้วย แล้วก็มีการดูเรื่องของการ service
ค่ะ
อ่า
อืม
เพราะเรามีสายงานพร้อมที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนว่าดีใจแค่ไหนคะวันนี้
อือฮึ
ดีใจมากค่ะ
อ่ะคุณหนุ่ยขาถือว่าเป็นอ่าเปิดมาไตรมาสแรกแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ
dealer หลาย ๆ คนที่ทำยอดถึง แล้วก็มี feedback กลับมาจากผู้ใช้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราจริง ๆรู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ยุก่อนนะคะ ที่เป็นคนผลักดันให้สินค้าเราไปสู่ผู้บริโภคนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณลูกค้าที่นำสินค้าของ Bioenergy ไปใช้จริงอะนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ทาง Bioenergy เองเราก็จะพัฒนาในเรื่องของคุณภาพดี แล้วก็ราคาที่เหมาะสมให้คุณลูกค้าได้เอาไปใช้ แล้วก็พึงพอใจมากที่สุดค่ะ
แน่นอนว่าสมมติว่ามี dealer ทั่วไทย ถ้าจังหวัดไหน หรือว่า dealer ที่ไหนทำยอดถึงคุณหนุ่ยก็จะลงพื้นที่ไปแจกให้กับเขาจริง ๆ
ค่ะ อันนี้นะคะเป็นนโยบายของบริษัทเราอยู่แล้วเนาะ คือลูกค้าได้ได้รับรถเนี่ยค่ะ หนุ่ยก็จะไปด้วยตัวเองอยู่แล้ว จริงๆแล้วเนี่ยที่เรา plan ไว้นะคะ เราจะมีดาราพรีเซนเตอร์มาด้วย แต่พอดีว่าเรา วันนี้ค่อนข้างฉุกละหุกนิดนึง เราก็เลยไม่ได้นำพรีเซนเตอร์มาด้วย ก็เลยต้องมาเองค่ะ
อ่ะอยากให้หนุ่ยคุณหนุ่ยให้ความเชื่อมั่นกับผู้บริโภคหน่อยดีกว่ากับอ่าในผลิตภัณฑ์ Bioenergy ของเราอะค่ะ
อ๋อค่ะ อันนี้นะคะ Bioenergy ค่ะ เราเปิด เราทำธุรกิจมาแล้วเนี่ย สิบหก ปี แล้วก็เป็นคนไทย คนไทยทำนะคะ อยากจะให้คุณลูกค้ามั่นใจนะคะว่าในเรื่องของคุณภาพ แล้วก็ราคาที่เหมาะสมนะคะ ให้เชื่อมั่นค่ะว่าของเรา สิบหก ปีแล้วเนี่ย คุณภาพดีแน่นอนค่ะ ให้มั่นใจนะคะ ในตัว ในตัวหนุ่ยนะคะ
คุณยุพินถามวันนี้ได้มาเจอกับ
ค่ะ
ซี อี โอ ตัว ซี อี โอ เลย อยากจะขอบคุณอะไรหน่อยไหมคะ
ก็ขอบคุณที่ทางไบโอสนับสนุนทางเราในในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสเปคงานในเรื่องของราคาการสินค้านำมาสินค้าใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเดี๋ยวนี้มันต้องใหม่แล้วก็เร็วในเรื่องของการสินค้าเราถึงจะแข่งขันกับทางแบรนด์อื่นๆได้คือมั่นใจนี่คือของไบโอจริงๆแล้วอ่ะเขามีการรับประกันที่แน่นอนแล้วเป็นสินค้าที่มองเห็นได้ชัดเสียคือเสียเสียเคลมอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือทางทีมงาน
ค่ะ ค่ะ อืม อือหือ
service เราเต็มที่ด้วยอะค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยจะเลือกแบรนด์นี้เป็นแบรนด์หลักของเรา
อ่ะคุณหนุ่ยขอบคุณหน่อยไหม
<laughs>
ค่ะ
คะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ยุค่ะที่สนับสนุนแบรนด์
ค่ะ
Bioenergy มาเป็น สิบปีแล้วนะคะ
สิบปีอะค่ะ
ถ้าเกิดว่า สินค้าเราไม่ดีจริงอ่ะ ก็คง
ไม่อยู่นานกันขนาดนั้น
ไม่อยู่นานขนาดนี้นะคะสินค้าเราต้องบอกเลยนะคะว่าลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยซื้อง่ายขายคล่องขายง่ายขายออกไวขายแล้วมีกำไรค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
บอกได้เลยค่ะว่าทำถึงเป้าได้เร็วแน่นอนใช่ไหมคะพี่ยุพี่ยุคะถ้าเกิดว่าลูกค้าคนอื่นเขาอยากได้รถบ้างอ่ะให้ทำยังไงดี
ใช่ค่ะใช่ เพราะทำเป้าทำตัวเลข
อ่าพี่ยุพี่
มีเทคนิคการเชียร์ลูกค้าไหมคะ
อ่า
เอ่อในสายงานของเรานี่เราจะถ้าหน้าร้านมีแต่ว่า
ค่ะ
หลังร้านนี่เราก็ทำงานตามสเปคอ่าเรามีการออกแบบเรามีการวางสเปคเรามีการประมูลงานในส่วนของสายงานทางร้านเองนะคะเราก็จะประมาณนี้เลยอะค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของบริการหลังการขายที่ทำให้ลูกค้าติดใจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าร้านของพี่ยุเองเนี่ยเป็นร้านที่เก่าแก่นะคะแล้วก็มีสินค้าแบบเยอะมากในร้านแต่ว่าสินค้านั้นน่ะจะต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพเท่านั้นถ้าไม่ไม่ไม่ดีเนี่ยร้านพี่ยุไม่ขายเพราะว่าพี่ยุขายทั้งหน่วยงานราชการใช่ไหมคะพี่ยุ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ทั้งโครงการ
โครงการค่ะงานผู้รับเหมาอะไรประมาณเนี้ยอย่างโครงการใหญ่ๆพวกศุภาลัย
ผู้รับเหมาค่ะ อือหือ
สินธานี Property อะไรประมาณเนี้ยค่ะเราจะมีหน่วยงานที่เราสวิตอยู่ก็จะมีแม่ฟ้าหลวงกับราชภัฏอันนี้คืองานหลักของเรา
อืม อืมค่ะ ค่ะ
อ่าที่เราโปรโมทอยู่
ค่ะ
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น แปดแปดแปด กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร